หลายๆคนที่เคยมีฝันเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองรถป้ายแดงฝันนี้ก็เริ่มเทียบกลับมาแล้วใช่ไหมฮะต้องบอกว่าตลาดรถตอนนี้นี่ถือว่าคึกคักมากๆมากขึ้นนะฮะทั้งในเรื่องของกระแสรถ อี วี ด้วยวันนี้เราได้รับเกียรติจาก COACH ที่จะมาแชร์ถึงสิ่งที่ต้องรู้ถ้าอยากจะครอบครองรถป้ายแดง Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ ต้อนรับกันเลยนะครับกับ COACH อ๋องสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแบมครับ
วันนี้ COACH อ๋องก็จะมาพร้อมกับความรู้สิ่งที่ควรจะรู้เมื่อที่จะซื้อรถป้ายแดงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
มันมันสำคัญยังไง
การที่จะซื้อรถป้ายแดงครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตคนเราเนี่ยผมว่า ไม่กี่คัน
มันเงินก้อนใหญ่นะ
นะครับ ก้อนใหญ่แน่นอนครับแล้วเพราะการตัดสินใจครั้งหนึ่งเนี่ยการมีข้อมูลความรู้องค์ความรู้เยอะๆเนี่ยผมว่ายังไงก็มีประโยชน์ครับ
ดีเลยงั้นเดี๋ยววันนี้ COACH ก็จะรวบรวมข้อมูลหรือความรู้พื้นฐานที่ควรที่จะรู้ครบทุกข้อ
ครับ
และ clear cut ในส่วนนี้งั้นไปกันทีละข้อเลย
ได้เลยครับ
มีมิติไหนบ้างครับเริ่มจากตรงไหนดี
เริ่มจากตัวท่านผู้ชมเนี่ยต้องรู้ก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการใช้รถคืออะไรนะครับออย่างเช่นถ้าลูกค้าบอกว่ารถคันนี้ลูกค้าอยากจะเอาไปขนของขายขนของก็ต้องปิกอัพใช่ไหมครับจะได้ขนได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะตอบโจทย์ลูกค้า
อ่า ใช่ครับ หรือว่าถ้าขับรถคนเดียวของไม่เยอะรถไซส์เล็กไหมรถมันก็มีหลายไซส์หลาย type
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช้แต่ในเมืองหรือเปล่ารถใช้แต่ในเมืองก็รถเล็กก็ได้ใช่แล้ว
อ่า อีโคคาร์ก็ได้ถ้าอยากจะประหยัด
ใช่อี
ใช่ไหม
วี ก็มาอยู่ช่วงนี้
โอ้นี่ก็ทำให้ช่วงนี้ก็ตลาดก็คึกคักอยู่เหมือนกันนะเพราะสิ่งที่ควรจะรู้คือวัตถุประสงค์การใช้รถ
ครับผม คึกคักครับผม ใช่ครับใช่ครับ
purpose ของมันใช้ไปทำอะไรถ้ารู้ตรงนี้ชัดเจนก็ประเมินตัวเราเองแหละอย่างแรกก็คือ
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์การซื้อรถใช้ทำอะไรนะฮะตอบข้อนี้ให้ได้ก่อนรับข้อต่อไปครับ
ครับ ข้อที่สองนะครับอันนี้ผมว่าสำคัญนะฮะงบประมาณคุณมีเท่าไหร่ในการเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยผมแน่แน่นอนแล้วครับทุกคนก็อยากได้รถที่ดี
อืม
นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาเลือกกันว่ารถที่ดีนั้นน่ะเหมาะกับราคาที่เรามีหรือเปล่านะครับบางทีเราอาจจะเลือกรถสูงแต่รายได้รับเราอาจจะไม่พอพอทีเนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมา
อือฮึ อืม
ก็คืออาจจะผ่อนไม่ไหว
อืมตึงตึง
ครับ ตึงมือครับผมทีนี้เนี่ยการที่เราได้รู้ตัวเองครับว่าเฮ้ยเราผ่อนได้เท่านี้งบประมาณเราก็จะตั้งได้ละว่าอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ เนอะ
ครับก็อยากให้ท่านผู้ชมคำนึงถึงค่าใช้จ่ายที่จะตามมาหลังจากออกรถด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับพรบค่าต่อภาษีแล้วก็ค่าน้ำมันนะครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าใช้รถเยอะเนี่ยแน่นอนค่าน้ำมันตามมาค่าที่จอดรถนะครับในเมืองเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องค่าที่จอดรถค่อนข้างเยอะเพราะว่าแพง
เนอะ เนอะมันมีอะไรที่มันอาจจะซ่อนอยู่แฝงอยู่โดยที่เราอาจจะไม่ได้คำนวณไว้รวมๆกันแล้วไม่น้อย
ครับ คอสแฝงอยู่ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องคิดดูดีๆนะ budget ไม่ใช่แค่ว่าอ่ะรถคันนี้ราคาเท่านี้มันไม่ได้จบที่เท่านั้น
ไม่ได้จบที่ค่างวดนะฮะ
โอเค
มันจะมีค่าแฝงแน่นอน
ครับผมโอเคอ่ะสองข้อนี้รู้ให้ชัดนะฮะวัตถุประสงค์แล้วก็
ครับผม
budget ข้อถัดไปครับ
ข้อถัดไปเนี่ยเลือกผู้แทนจำหน่ายอยากให้เลือกที่ว่ามีการบริการที่ตอบโจทย์เรานะครับบริการดีมีพนักงานเข้ามา
อืม
service ตลอดโทรไปสอบถามอะไรก็รับสายนะครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเหตุปัญหาทีหลังแล้วเราโทรไปติดต่อไม่ได้เนี่ยจะหงุดหงิดเปล่าๆ
อืม
การที่เราจะเข้าไปติดต่อนะครับเรื่องซื้อรถนะครับอยากจะให้ได้ลอง test รถด้วยการ test drive นะครับสำคัญนะครับเพราะว่าเรากำหนดสเปครถอะไรหมดแล้วปรากฏว่าไปลอง
จริง
test ทำไมแข็งจังเลยช่วงล่างไม่ถูกใจ
อืม อืม อืม
ครับก็จะได้มีโอกาสเปลี่ยน
อันนี้จริง
ดูตัวอื่น
อันนี้จริงแล้วก็เห็นด้วยเลยนะฮะ ถ้ามันเป็นของที่มันต้องใช้ มันก็ต้องลองใช้
ต้องลองครับ
งั้นต้อง test drive
ต้องมีรถให้เรา test นะครับอันนี้สำคัญครับแล้วก็
อืม ครับผม
อยากให้ดูถึงความสะดวกสบายในการเข้าไปติดต่อ dealer เนี่ยผมว่าใกล้บ้านเนี่ยสำคัญ
อืม
เวลาเอารถเข้าเช็คระยะหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะได้สะดวกสบาย
จริง อ๋อ และอีกอย่างที่สำคัญเวลาเลือก dealer ก็บริการหลังการขายไหมครับ
ใช่ครับบริการหลังการขายครับอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับลองเลือกดูนะครับโชว์รูมที่ท่านผู้ชมเข้าอยู่ประจำเนี่ยครับบริการหลังการขายเป็นยังไง
อืม
ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเวลาเข้าไป service รถอะไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่งเลยเนี่ยเข้าไปเนี่ยต้องมีพนักงานเข้ามาต้อนรับเราแหละการที่เราซ่อมรถไปแล้วเนี่ยนะครับหรือเข้าไปเช็คระยะอะไรก็แล้วแต่นะครับมีเจ้าหน้าที่ตามงานให้เราหรือเปล่าโทรรายงานเราตลอดไหมว่า
อืม อืม
รถคุณแบมใกล้เสร็จแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามารับรถได้กี่โมงนะครับแล้วก็หลังจากซ่อมบำรุงเสร็จแล้วลูกค้ารับรถเนี่ยก็อยากจะให้ลองเช็คดูด้วยว่ารถที่เอาเข้าไปเช็คเนี่ยครับเรียบร้อยไหมงานดีไหมอันนี้เราก็เก็บมาเป็น
อาใช่ครับ ครับ อืม
list เราก็ได้ว่าเอ๊ะ dealer นี้ดี dealer นี้ไม่ดีขอเปลี่ยนดีกว่าอะไรเงี้ยครับในครั้งหน้าครับผม
อะฮะ นะ เอาเป็นว่าก็ต้องดูให้ดีๆนะครับกับ
ใช่ครับ
dealer เพราะว่าก็มีอยู่หลากหลายให้เราได้สามารถเลือกได้เลือกจากสิ่งที่เราให้ความสำคัญ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเอาว่าให้ตรงใจเรา
นะฮะ ตรงใจเรา ตรงใจเราเออ
ถูกใจครับผม
อ่ะ สามข้อผ่านไป มีอีกอย่างไหมฮะที่จะต้องดูและให้ความสำคัญครับ
หลังจากที่ลูกค้าตัดสินใจเลือกซื้อรถได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือทางฝ่ายขายจะส่งลูกค้านะครับเข้าไปสู่กระบวนการขอสินเชื่อรถยนต์ใหม่ป้ายแดงนะครับทีนี้เนี่ยการขอสินเชื่อเนี่ยไม่ยุ่งยากแน่นอน
อืม
ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ท่านลูกค้าเนี่ยรอเจ้าที่ของไฟแนนซ์ที่ทางฝ่ายขายติดต่อไว้ให้นะครับติดต่อมาเตรียมเอกสารตามที่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งนะครับนัดหมายเวลาระบุเข้าไปทำสัญญาครับเมื่อผลอนุมัติปุ๊บลูกค้าก็แค่เดินไปที่โชว์รูมแล้วก็ รับรถที่ลูกค้าตัดสินใจไว้นั่นเองครับ
นี่ ไม่ยุ่งยากเลย
ไม่ยุ่งยากครับ
นะ แล้วสมมติถ้าคนที่อยากซื้อรถมีธนาคารในใจแล้วว่าว่าอยากขอสินเชื่อจากธนาคารนี้เนี่ยสามารถแบบ request กับทางเอ่อ dealer ได้ไหมฮะ
ได้ครับก็จริงๆแล้ว dealer ทุก dealer นะครับก็จะมีธนาคารหลายๆเจ้าให้เลือกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อยากจะแนะนำนะครับเจ้าที่ดีบริการดีนะครับรวดเร็วผลอนุมัติเร็วกรุงศรีออโต้ครับ
อืม แน่นอนที่สุดนะฮะเนาะ
ครับ
มีอะไรก็โทรมาถามได้พร้อมที่จะให้บริการและให้คำตอบเสมอ
ครับผม ได้ครับ
อ่าไอ้สักเรื่องหนึ่งเรื่องของการทำประกันล่ะ
จำเป็นไหมใช่ไหมครับสำหรับรถป้ายแดง
ใช่สำหรับรถป้ายแดงอย่างเงี้ยใช่ครับ
ต้องตอบท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับถ้าทำสินเชื่อกับทางสถาบันการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับในปีแรกบังคับแน่นอนครับประกันภัยชั้นหนึ่งเนื่องจากรถยังเป็นทรัพย์สินของทางธนาคารอยู่นะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมซื้อตัดสินใจจะซื้อเป็นเงินสดก็สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดสินใจละกันครับว่าจะทำประกันภัยชั้นไหนหรือไม่ทำก็ได้
อืม อืม อ่าถ้าซื้อสดก็ไม่ได้มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น
ครับผม ใช่ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยครับ COACH อ๋องครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่นำไปปรับใช้กันได้นะใครที่ดูอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยอยากมีป้ายแดงก็เป็นสิ่งพื้นฐานที่ต้องรู้เอาไว้ถ้ารู้ครบตัดสินใจไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะแล้วเจอกันใหม่
ใช่ครับ
อี พี หน้านะอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยครับกับรายการ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้กดกระดิ่งไว้ด้วย อี พี หน้ามาจะได้อัปเดตให้ดูก่อนใครเลยครับวันนี้แบมกับ COACH อ๋องไปก่อนครับสวัสดีครับ